ความสนุกของรายการ The Next Iron Chef ศึกค้นหาเชฟกระทะเหล็กซีซัน 2 ในสัปดาห์ที่แล้ว เชฟแก้วต่อสู้อย่างสุดฝีมือจนได้โอกาสกลับเข้ามาแข่งขันใน Kitchen Stadium อีกครั้ง เรียกว่ายังไม่ทันหายเหนื่อยก็เจองานยากซะแล้วค่ะ เมื่อโจทย์ในสัปดาห์นี้คณะกรรมการเปลี่ยนกติกาใหม่จำกัดเวลาในห้องวัตถุดิบ หยิบได้แค่ไหนแค่นั้น เอาละสิคะ หมดเวลาปุ๊บปิดประตูปั๊บ บอกเลยว่าถ้าใครช้ามีถูกขังแน่นอน งานนี้ใครจะใช้ไหวพริบแก้ปัญหาและเอาตัวรอดไปได้ต้องมาลุ้นกันค่ะ
พอแบบประตูจะปิดอ่ะกวาดทุกอย่างที่แบบยังคิดเมนูไม่ออกแต่กวาดกวาดกวาดมาแล้วแบบเอาเครื่องปรุงรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มได้มาแต่หวานอย่างเดียวเท่านั้น
การที่โดนปิดห้องก็ยากยากมากๆครับคิดว่า ตั้งแต่แข่งมานี้ไม่สนุกที่สุดเลยครับ
ตั้งแต่เป็นเชฟมานะครับ ข้อจำกัดในการทำอาหารขนาดนี้ไม่เคยเจอครับ
เย็นวันพรุ่งนี้เวลา 18 นาฬิกามาเอาใจช่วยพวกเขากันเยอะๆนะคะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย www.bugaboo.tv คลิปดี คลิกดู Bugaboo TV